คุณครูเอาอะไรมาคะ
อะไรมาคะอ่าคุณครูอะไรมาอยากรู้เลยสิว่าคุณครูเอาอะไรมา
คุณครู
นี่คุณครูมีบล็อกไม้ มีตัวเลขด้วย มีตัวเลขด้วยสอง กล่องพลาสติก เป็นตัวเลขเหมือนกัน อยากรู้เลยสิว่าคุณครูมาทำอะไร
คุณครูเอามาเรียงหรือเปล่าหรือคุณครูเอามาแยกหรือเปล่าคุณครูบวก
อ๋อคุณครูจะคุณครูคุณครูไม่บอกคุณครูไม่บอก คุณครูอาจจะอะไรนะ อาจจะให้มา บวกกันก็ได้ หรือให้มาแยกสีก็ได้ แต่ฟัง คำถามก่อนนะว่าคุณครูจะให้ทำอะไร อ่ะตุลามาเอาไปลูกหนูจะเอาบล็อกไม้หรือจะเอาตัวเลข เอาไปค่ะ กลุ่มนั้นเอาอะไรคะ มาเอาลูกมาเอา มาเลือกเลยว่าหนูจะเอาอะไร เออ นะคะ ไอ้กลุ่มนู้นมาเอาสิ อ่า ได้ไหมเปิ้ล อ่าหลังจากที่นักเรียนได้ เอาบล็อก ตัวเลขไปแล้วนะคะจำนวนบล็อกในแต่ละตะกร้ามีจำนวนเท่าไหร่คะลูก มีจำนวนเท่าไหร่คะหนูนับหรือยัง นับเท่าไหร่ลูก อ่า มีจำนวนยี่สิบเดี๋ยวหนูลองวางเรียงกันดูสิลูกเป็นสองแถวแถวละสิบคู่กันนะลูก มันจะได้สองแถวนะ วางเรียงกันตัวเลขตรงไหนอยู่ด้วยกันอยู่อันไหนก็ได้เรียงกันไปก่อนให้เป็นคู่กันลูกให้มันคู่กัน เลื่อนอันนี้มาเป็นคู่กันคู่กัน
เอาหนึ่งก็ได้นะ
อ่า
เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
วางเรียงกันไม่จำเป็นอย่าบังคิดอย่าเพิ่งคิดอะไรแค่เรียงกันไปก่อนลูก อ่าเรียงกันไปก่อนลูก อ่ะหลังจากที่นักเรียนได้สำรวจ ตัวเลขที่อยู่ใน อ่าบล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีใบงานนะคะให้นักเรียน ได้คิดและหาคำตอบออกมา โดยมี เงื่อนไขว่านะคะ ให้เรานำแบบรูปทางคณิตศาสตร์มาสร้างมาวาง ตัวบล็อกที่มีตัวเลขนะคะโดยใช้แบบรูปทางคณิตศาสตร์นะคะเมื่อได้มา ก็จะเขียนแถวแถวที่หนึ่งเป็นสองแถวเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าอ่า หนูวางเรียงยังไงก็ให้จดตัวเลขลงในแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่สองได้ตัวเลขอะไรก็จดลงมาแถวที่สองแล้วก็ทำการบวกกันนะคะบวกหาคำตอบมาลงข้างล่างบวกคำตอบหาลงมาข้างล่างเดี๋ยวคุณครูจะไปอธิบายในกลุ่มให้ชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะคะ วิธีการที่หนูเอารูปแบบทางคณิตศาสตร์มาจัด จัด ตัวบล็อกอย่างนี้หนูมีวิธีการยังไงลูกหนูมี
ผมแยกตัวคี่กับตัวคู่ครับ
อ๋อแยกเลขคู่กับเลขคี่แล้วยังไงต่อลูกแบบรูปทางคณิตศาสตร์ที่หนูใช้ก็คือ
ผมเพิ่มทีละสองครับ
อ๋อแสดงว่าหนูเอาเลขคี่มาแล้วก็บวกเพิ่มทีละสอง
ครับ
เรียงจากน้อย
ไปมากครับ
ไปมากใช่ไหมคะแล้วก็เรียงจากเลข คู่เหมือนกันใช่ไหม
คู่ครับครับ
เอาเพิ่มทีละสองเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อเก่งมากลูกแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะกลุ่มนี้ไหนลองอธิบายให้คุณครูฟังสิลูกว่าหนูนำแบบรูปทางคณิตศาสตร์ไปหาคำตอบจากบล็อกได้ยังไงคะลองอธิบายสิ
ผม ผมเอาเลข คี่มาอยู่ข้างล่างครับ แล้วผมก็เอาเลขคู่มาอยู่ข้างบนครับ
อ่า แสดงว่าหนูแยกบล็อกก่อนใช่ไหมคะลูกอ๋อแล้วยังไงต่อลูกแล้วหนูก็เรียงกันอ่าแล้วแล้วมันเพิ่มทีละเท่าไหร่เนี่ยคุณครูเห็นดูเนี่ยทั้งเนี่ยเพิ่มทีเท่าไหร่ลูก
ใช่ครับ ครับ เพิ่มทีละสองครับ
อ่านั่นคือรูปแบบทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมเพิ่มทีละสองก็คืออย่างเช่นหนึ่ง เพิ่มไปอีกสองก็เป็นสาม
สามครับ
สามเพิ่มไปอีกสองก็เป็น
ห้าครับ
ห้า ห้าเจ็ดเพิ่มอีกสองก็เป็นเจ็ดอ่า
เจ็ดครับ
ทั้งทั้งเลขคี่และเลขคู่แล้วผลบวกของหนูหนูค้นพบอะไรคะ
ผม ผมเอาเลขคู่กับเลขคู่
มาบวกกันใช่ไหมครับ
มาบวกกันแล้วก็ได้เลข
คำตอบที่ได้เป็น
เลขคู่ครับ
อ่าแล้ว
ผม เพราะผมได้ผมเอาเลขคู่กับเลขคู่
มาบวกกัน
ได้ได้เลข
ก็ยังเป็นเลข
คู่ครับ
อ่าแล้วไหนลองเลขคี่แล้วคะหนูทำยังไงอ่า
ผมเอาเลขคี่กับเลขคี่มาบวกกันได้เลขคู่ครับ
อ๋อก็แสดงว่าเพื่อนเอาเลขคู่กับเลขคู่มาบวกกันผลบวกก็ยังเป็นเลขคู่
ครับ
เอาเลขคี่กับเลขคี่มาบวกกันก็เป็นเลขคู่นั่นคือสิ่งที่แบบรูปทางคณิตศาสตร์หนูได้ใช่ไหมคะเอาเก่ง อ่ะหลังจากที่นักเรียนได้ ทำกิจกรรมวางบล็อกตัวเลขแล้วก็ฝึกวิธีการบวกนะคะแบบรูปที่นักเรียนได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างกลุ่มของตุลานะอ่ะ เขาได้แบบรูปว่าเลขคี่กับเลขคี่ บวกกันก็ได้เป็นเลขคู่คำตอบอันนี้คืออะไรลูกสามบวกหนึ่งเป็น สี่อ่าแล้วถ้าเกิดว่าลบกันล่ะลูก
สี่ครับ
สามลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะสามลบหนึ่งเหลือ
สอง
สองก็แสดงว่าไม่ว่าเอาเลขคี่กับคี่มาบวกกันก็ได้คำตอบเป็นเลขคู่แล้วเอาเลขคี่กับเลขคี่มาลบกันคำตอบก็ยังเป็นเลขคู่นะคะต่อมาตุลาบอกว่ากลุ่มของตุลาบอกว่าเอาเลขคู่กับเลขคู่มาบวกกันคำตอบที่ได้ก็เป็นเลขคู่นะคะแต่คุณครูขอสลับตำแหน่งดูนะว่าเอาว่าคำตอบเขาจะได้เป็นเลขคู่ไหมถ้าเขาเอามาลบกันตะกี้เป็นการบวกใช่ไหมลูกหกบวกสี่หรือสี่บวกหกก็ยังได้คำตอบเหมือนกันก็คือได้สิบใช่ไหมคะต่อให้การบวกมันอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังคำตอบเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะคะหกบวกสี่หรือสี่บวกหกคำตอบที่ได้ก็คือสิบแล้วถ้าเกิดว่ามันลบกันคำตอบที่ได้มันจะเป็นเลขคู่อยู่หรือเปล่าหกลบสองหกลบอะไรนะหกลบสี่เหลือเท่าไหร่คะ
สิบ สอ
สองก็ยังเป็นเลขคู่อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเอาเลขคู่กับเลขคี่มาบวกกันคำตอบที่ได้อันเนี้ยอันนี้นะลูกอันเนี้ยได้เท่าไหร่ลูก
ง สิบสาม
สิบสามเอาเลขคู่เลขคี่มาบวกกันก็ยังก็ได้เป็นเลข
ขี้
คี่แล้วมาลบกันล่ะสิบลบสามก็ยังได้เจ็ดก็ยังเป็นเลขคี่แต่ทั้งนี้ทั้งมวลนะลูกคำตอบมันจะได้ไม่เท่ากันนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการเรียงตัวเลขของหนูใช่ไหมคะมันมีรูปแบบวิธีการคิดมากมายในของคณิตศาสตร์ตัวเลขเอามาบวกกันคำตอบที่ได้มันอาจจะตรงกันเช่นสองบวกสองเป็นสี่ใช่ไหมลูกสองบวกสองเป็นสี่อ่ะเดี๋ยวคุณครูนะอ่ะเช่นสองบวกสองเป็น
เลขขี้ สี
สี่
่
แล้วถ้าเกิดคุณครูเอาไหนนะเอาสามบวกกับหนึ่งอ่ะก็ยังเป็นเลข
สี
สี่
่
ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการเรียงนะคะแบบนี้ถ้าเราเรียงหาคำตอบแบบนี้ก็จะได้ตัวเลขที่มีคำตอบที่เท่ากันนะคะอ่ะวันนี้คุณครูก็จบแค่นี้นะ